รีวิวเครื่อง iPhone สิบสาม Pro ที่ร้านหน่อยครับ จัดไปเลย เครื่องนี้ iPhone สิบสาม Pro สีกาไฟ เป็นเครื่องขนาดความจุเครื่อง สองร้อยห้าสิบหก iPhone สิบสาม Pro สเปคก็เหมือน iPhone สิบสาม Pro Max เลยนะ แต่จะแตกต่างกันที่ขนาดหน้าจอและความจุของแบตเตอรี่ จะบอกว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องมือ สอง สภาพดี ไม่เคยผ่านการซ่อมมาก่อน เดี๋ยวเราจะดูสภาพรอบตัวเครื่องกันเลยนะครับ เครื่องนี้แทบจะไม่มีรอยรอบตัวเครื่องเลยนะ หน้าจอก็ไม่มีรอยขนแมวไม่มีรอยขีดข่วนสำหรับการใช้งานของเครื่องนี้สามารถใช้งานได้ปกติ ไม่ว่าจะเป็นการ touch screen ของหน้าจอสามารถ touch ได้ทุกจุดเลยนะ เครื่องนี้มีโหมด True Tone สามารถเปิดปิดโหมด True Tone ได้ปกติเลย กล้องหน้ากล้องหลังสามารถใช้งานได้ปกติ ไม่ว่าจะเป็นคูณหนึ่งคูณสามคูณ ศูนย์จุดห้า สามารถใช้งานได้ปกติ เครื่องนี้สามารถซูมได้สูงสุดถึง สิบห้า เท่า บอกเลยว่าเครื่องรุ่นนี้กล้องใสสวยมากๆเลยนะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูป ถ่ายคอนเทนต์มากๆเลย เพราะว่ากล้องรุ่นนี้กล้องสวยมากๆเลยนะ ถ่ายวิดีโอลื่น คมชัด กล้องหน้าก็สวย สำหรับการใช้งานของเครื่องนี้ เครื่องไม่ติด iCloud สามารถ restore ได้ตลอด เครื่องไม่จำกัดซิม ใส่ได้ทุกซิมทุกเครือข่าย เครื่องเป็นเลขโมเดลไทยหรือ ที เอช ค้นหาสัญญาณ Wi-Fi Bluetooth ได้ปกติ สแกนหน้าใช้งานได้ปกติ เครื่องนี้สุขภาพแบตเหลือที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ใครที่สนใจเครื่องนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท แต่อย่าเพิ่งปัดหนีนะ ที่ร้านเราสามารถผ่อนได้ ผ่อนไปใช้ไป วางดาวรับเครื่องไปใช้งานได้เลย การตรวจสอบก็ไม่ยุ่งยากใช้แค่บัตรประชาชน และตรวจสอบโปรไฟล์ สนใจทักทาง inbox ได้เลย